ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเกม Pet Simulator X แน่นอนครับ มีโลกมาใหม่ มันก็ต้องมีบั๊กเป็นธรรมดานะครับ ซึ่งโลกอื่นมันก็มีเหมือนกันนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับสำหรับโลกใหม่ที่เพิ่งอัพมา มันมีบั๊กเว้ยทุกคน มันไม่ใช่บั๊กคอยหรือบั๊กอะไรนะ มันเป็นบั๊กแบบเท่ๆอะไรเงี้ยเนาะ เออ มันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นี่ ตรงนี้เลย เราก็โดดขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ นี่ไงหรือว่ามีผมรู้อยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะ แล้วมันจะมีแค่ตรงนี้เว้ย มันขึ้นได้แค่ตรงนี้ ฝั่งนู้นก็ขึ้นไม่ได้เว้ย ขึ้นได้แค่เสาอันนี้อันเดียวเดี๋ยวขึ้นให้ดูอะ เผื่อใครแบบ เฮ้ยพี่แม่งโกหกหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ ดู ฮะ เห็นไหม ตรงนี้ไม่ขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้ที่เดียว ไง ผมคิดแล้วว่ามันต้องมีไง <laughs> แต่ต้องมี surfboard ถ้าไม่มี surfboard จะไปตรงนี้ไม่ได้ เห็นปะ ถ้าไม่มี surfboard ไปตรงนี้ไม่ได้นะ เนี่ย ทุกคนต้องมี surfboard นะ หรือว่าจะไปทางนี้ก็ได้หรือเปล่าวะ เราลองดูกัน โอเค เฮ้ย ไปทางนี้ก็ได้ ถ้าไม่มีคนไม่มี surfboard อะ เฮ้ย ไปอย่างนี้ได้ อ่า เห็นไหม อืม ไปอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะสุดตรงนี้หรือเปล่า เอ้ย ไม่สุดว่ะ เฮ้ย ไปได้เรื่อยๆว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องนะ มา มา โอ้ ไม่ได้ละ ตรงนี้ไม่ได้ละ โอ้ ตรงนี้ยังขึ้นได้ว่ะ อ๋อ ถ้าไม่มี surfboard จะตันแค่ตรงนี้ โอเค แต่ถ้าใครมี surfboard มันตรงนี้ไว้ดู เฮ้ย มันลอยได้อะครับ <laughs> เฮ้ย มันลอยได้เหมือนด่านเทคเวิลด์เลย <coughs> แล้วอันนี้แม่งลอยได้ทั่ว map เลยนะเว้ย ดูดิ เราจะไปตรงไหนมันก็ลอยได้นะ เห็นปะ ถ้าเรามี surfboard อะนะ นี่ เห็นปะ ไปได้เรื่อยๆเลย เห็นไหม มาเรื่องนะ เห็นทุกคน ไปได้หมดนะ ดู เท่มากอะ ก็เป็นแบบบั๊กง่ายๆอะ เท่ๆอย่างนั้นแหละ เออ มันก็ไม่มีอะไรหรอกก็เท่ๆ เอ้ย แต่ว่าถ้ามันไปตรงนี้อะทุกคนมันจะตกนะ เนี่ย ตรงเนี้ย เออ โอ้ กลับไม่ทัน ถ้ามาประมาณจงจังก้อนหินตรงนี้ มันจะไม่ลอยนะ มันจะตกให้เราเลย เนี่ย ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนมี surfboard อะ มันจะไปตรงนี้ได้นะ เห็นไหม แต่ว่ามันไปตรงนู้นไม่ได้เว้ย หาทางแล้ว มันตันแค่ตรงนี้ ผมอยากไปตรงนู้นมากเลย ตรงนู้นมันเป็นปล่องภูเขาไฟโคตรเท่ไง เออ แต่มันไปไม่ได้เว้ย มันไม่มาเรื่องอะ เออ มันไปได้แค่นี้อะ ลองแล้ว แล้วมันตรงนี้มันก็จะไม่ลอยนะทุกคน เนี่ย เห็นว่ามันไม่ลอยเว้ย ถ้าอยู่ประมาณช่วงก้อนหินตรงเนี้ย ไปฝั่งนู้นนะมันจะลอยให้ได้เว้ย มันก็เท่ดีนะ เผื่อใครยังไม่รู้ก็เอาไปแบบทำเท่ๆอะไรเงี้ยนะทุกคน เผื่อใครยังไม่รู้ด่านเทคเวิลด์นะ เทคเวิลด์มันจะอยู่ตรงนี้นี่ สองฝั่งคือขึ้นได้หมดเลยนะ อ่ะ เนี่ยเห็นป่ะมันขึ้นได้นะทุกคน อ่ะ ฝั่งนี้ก็ขึ้นได้เหมือนกัน ได้ปะวะ ไอ้เหี้ยพูดเท่เลย เฮ้ยขึ้นได้เนี่ยเห็นปะ ขึ้นไป นี่ แต่ตอนนี้จะบังคับยากนิดนึง นี่ขึ้นได้เว้ย เป็นไง นี่ เทคเวิลด์ขึ้นได้ ฝั่งนู้นก็ขึ้นได้นะ เทคเวิลด์ขึ้นได้ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับทุกคน แล้วก็มี อ่า ตรงนู้นอีกหนึ่งจุด ตรงนี้ขึ้นได้ ไอ้ตรงวงกลมๆใหญ่ๆอ่ะทุกคน เออ ขึ้นได้อีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วตรงนี้มันจะใช้ surfboard แล้วมันก็จะลอยได้เว้ย เห็นไหม ไม่มีใครมองเห็นผมแหละ เห็นปะ แล้วเราก็สามารถคลิกได้เนี่ย เห็นปะเอ้ย เจ๋งปะ <laughs> เจ๋งนะ แต่รู้สึกว่ามันจะไปได้แค่นิดเดียวมั้ง เนี่ยเห็นปะ ไม่ได้ละ จะไปได้แค่นี้นะครับ ทุกคนสำหรับด่านเทคโวมันไม่มีแค่นี้แหละ ง่าย โอเคก็มีเท่านี้นะครับ ใครชอบกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย